สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฮียหลอพารวยอีกเช่นเคย วันนี้เราจะไปเกมไทยไฮโลกันครับ ไปครับ ไปครับ วันนี้เราพกเงินมา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เราจะไปห้อง ยี่สิบ บาทกันก่อนเลยครับ ไปครับ เกมนี้ผมจะให้ไป สูงนะครับ ไปให้ให้ไปสูงครับ ติดสี่ไว้ครับ สี่หก นี่ครับสี่สูงนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีคูณสิบด้วยนะครับ สี่มาแล้วครับสี่เอี่ยวครับสี่เอี่ยวสามโอโดนครับลูกนี้
หนึ่ง สาม
ไม้นี้โดนนะครับ
สี่
ไม้นี้ โดนนะครับ ผมจะย้ำไปที่เดิมนะครับพี่ ไม้นี้น่าจะมี ห้าหก ผมย้ำไปที่เดิมเลยนะครับพี่ นี่ครับ ไปครับ เต็งหกด้วยครับ
คนให้กิน
ไปครับไปครับ ไปครับคูณสิบครับ สาม สามสามหกครับ
สาม
อืม
สาม
ได้หกสูงกับเต็งหกอยู่นะครับ
หก
ห้องนี้ไม่ค่อยอันนะครับ เปลี่ยนไปห้องสิบบาทบ้างดีกว่าครับ ไม้นี้ผมจะ เอ่มไปที่ต่ำนะครับพี่ ไปครับ ไปครับพี่ นี่เลยครับ จัดเต็มครับ มีคูณด้วยนะครับพี่ มา สองสามมาแล้วพี่ สามห้าหกโอ้โห
สามห้าหก
ไม้เดียวครับสามหกมาอีกแล้วครับสามหก สามหกมาอีกแล้ว ไม้นี้ผมจะย้ำไปที่เดิมนะครับพี่ จะย้ำไปที่เดิมครับ นี่ครับกดตรงเดิมพันซ้ำไปเลยผมจะใส่สามหกไปด้วยสามสิบบาทนะฮะ แล้วก็หกต่ำ ครับแล้วก็เหลือเศษสี่สิบนะครับนี่ครับ ไปครับรอบนี้ ไปครับสามเอี่ยวคูณสิบเอี่ยวมาแล้วครับ เอี่ยวห้าห้าครับโอ้โห
หนึ่ง ห้าห้า
ไม่โดนเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไปครับเรา ไปไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับพี่ ไม้นี้ผมจะไปที่ ต่ำอีกเช่นเคยครับไปครับ ไม้สุดท้ายครับพี่ ไปครับ ไม้สุดท้ายครับพี่ไม้สุดท้าย ขอให้โดนครับขอให้โดนครับ มีคูณสิบอีกแล้วครับ สอง สามสามเป็นไงครับพี่โอ้โห
สอง สาม สาม
เป็นไงครับคูณไปดิครับบวกมาครับสองร้อยสี่สิบครับ เอาละครับผม จะใส่ขออีกไม้หนึ่งนะครับพี่ ผมย้ำไปที่สองสามเลยนะพี่ นี่ครับ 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 ไปครับออกหนึ่งสองสามมาเกิดเลยครับพี่ มีคูณไหมครับรอบนี้ มีคูณด้วยครับ เอี่ยวมาแล้วครับ เอี่ยวสี่สี่โอ
หนึ่ง
้
สี่
โอ
สี
้
่
เอาละครับ ใครอยาก ตามผมมาเล่นก็แอดไลน์มาที่สองสองหนึ่ง A A U A M U K X นะครับ ตามกันมาได้ครับแล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหลอพารวยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ